สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามและกดสนับสนุนช่องให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้นหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงาน และหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่7ดาบนะการปกปิดการซ่อนเร้น มีคนที่ปกปิดกับความรู้สึก หรือมีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่นินทาเราให้ร้ายเรา หรือเป็นพลังงานไพ่การที่ความลับไม่มีในโลก ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะครับ เป็นพลังงานไพ่การเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน ถ้ามีไพ่พลังงานไพ่การที่มีคนที่กลับเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นการที่เขากลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตก ความรู้สึกที่พังมา หรือคุณไปจับได้ไปโป๊ะแตกในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นพลังงานไพ่การที่คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า ในวันที่เรานิ่งในวันเวลาที่เราจิตใจเราอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วในหัวใจที่เคยมอบให้ใครสักคนหนึ่งในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่าในความรู้สึกของเรา แต่ในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมารักตัวเองขึ้นในวันที่เรารักตัวเองในวันเวลาที่เราทำเพื่อตัวของเราเอง จะมีคนที่กำลังเสียใจ จะมีคนที่กำลังเสียดายกับสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่ถ้วยความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจ มันอาจจะมีสิ่งที่มันอาจจะไม่ตรงกับใจกับเราเสมอไปนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยการที่มีอะไรที่เข้ามาในกระทบจิตใจเรา กระทบกับความรู้สึกของเรา เราอาจจะปล่อยไปปลดปล่อยกว่าความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่เหรียญเป็นไพ่แห่งความหวงแหน การกลับมาหวงแหนในความรู้สึกของตัวเราเอง การเห็นในความรู้สึกที่แท้จริงของเรา ในวันที่เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ด้วยตัวเราเองนะ ความรักที่เคยมอบให้ใครสักคนหนึ่ง คุณอาจจะขอหัวใจ ขอหัวใจของคุณคืนกลับมานะ มีพลังงานไพ่7 เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่ยังมีคนที่รอคอยอยู่สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่รอคอยกับคนเก่าๆกับคนเดิมๆที่หวนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเป็นพลังงานการที่ในวันนั้นที่เราเคยทุ่มเท เราเคยดูแล เราเคยห่วงใยเราเคยจริงใจกับเขา เราเคยให้กับความรู้สึกที่รักและ ทุ่มเทให้กับเขาในวันนั้น มีคนที่กลับมาคิดได้ในวันนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบเป็นไพ่ของความเข้มแข็งการฝ่าฟัน การเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไป การฝ่าฟันในตอนนี้ของคุณอาจจะเป็นการที่คุณได้เผชิญหน้า หรือเป็นพลังงานการที่คุณไม่ยอมแพ้กับอะไรง่าย อุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วในความรู้สึกของคุณนะมีพลังงานไพ่ Two of Cups เป็นไพ่แห่งการพบเจอมีไพ่แห่งการที่ได้มาพบเจอกับคนที่เข้าใจ กับคนที่เคยรักกันหรือคนที่เคยมีเยื่อใยให้แก่กัน ในวันเนี้ยมีคนที่ยังตัดคุณไม่ได้ มีคนที่ยังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัด ความรู้สึกเดียวกัน มีคนที่อยากมีหัวใจเดียวกับคุณในหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในทุกห้วงวันเวลาที่ได้พบเจอคุณ มีคนที่อยากพบเจอคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นไพ่พลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคำอธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ หรือในช่วงนี้อาจจะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรม หรือการปฏิบัติธรรมในช่วงนี้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นไพ่ของความมั่นใจ คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงในเรื่องความรัก เพราะกับสิ่งที่คุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักใครแล้ว คุณพร้อมที่จะ support คอยเกื้อกูล คอยดูแล คอยสนับสนุนในสิ่งที่เราเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะ ความช่วยเหลือกับใครสักคนหนึ่ง ความรักมันมีพลังงานไพ่การที่ห่วงใยกัน การเห็นคุณค่ากัน การแคร์กับความรู้สึกของคนที่เรารักนะ มีพลังงานไพ่ในความปรารถนาที่ต้องการที่ต้องจ่ายในราคามหาศาล คือวันเวลาที่มันจะเสียไป หรือในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณ คุณจะอยู่ในทุกวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณ หรือในสิ่งที่คุณหวัง คุณงานที่ทำในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้า กับอดีตที่ผ่านมามันเป็นความทรงจำ มันคงหวนกลับคืนมาไม่ได้ คุณจะอยู่ในทุกเส้นทางเดินและห้วงวันเวลา สิ่งดีๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกมีพลังงานไพ่การตื่นรู้การก้าวไปข้างหน้า มันเหมือนมีพลังงานไพ่การที่เราก้าวไปข้างหน้าในวันที่เราก้าวเดินตามเขา ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่หยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง เป็นฝ่ายเราที่อยู่ในที่เดิมของเรา ในสิ่งที่เราอยู่ใน ทุกวันของเราในตอนนี้ หรือมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยังคิดถึง มีพลังงานการที่ยังคิดถึงยังเอาเข้าออกจากความคิด ยังเอาเข้าออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน ในไพ่ของเจอร่านะผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวความสุขที่เป็นตัวของคุณเองมันเหมือนห้วงเวลาดีๆที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยวกับความสุขกับความสมหวังกับความปรารถนาที่เราวางไว้ในอนาคตข้างหน้าในวันที่เราได้มาพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งสิ่งดีๆมีทั้งสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแต่เราจะเป็นคนที่เลือกและกำหนดในเส้นทางเดินที่เป็นของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะครับ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมนะมีพลังงานไพ่ความหวาดระแวงความหวาดกลัวความหวาด กลัวกับการกระทำของเขาคุณอาจจะรู้ถึงการกระทำของเขาแล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างการปกปิดการซ่อนเร้นมันไม่มีความลับมีคนที่รับรู้ในความลับของเขาอยู่ในตอนนี้นะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังหวาดระแวงว่าไปพบเจอใครใครคนนั้นจะทำเหมือนที่เขาเคยทำไว้กับคุณหรือเปล่าในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลัวกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปหรือในตอนนี้เขาอาจจะได้พบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับคนที่ทำอะไรลับหลังเขาอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับธาตุพลังงานของไพ่ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยดูแลเคยแคร์กับความรู้สึกเคยมีความรู้สึกเดียวกันมีคนที่เคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจมีคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเขาในวันเนี้ยมีความรู้สึกที่ยังผูกพันระหว่างคุณกับเขาอยู่นะครับเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่นิ่งไปเป็นฝ่ายคุณที่เงียบไปเหมือนกับการที่เขากำลังแอบสืบแอบส่องหรือการที่อยากจะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา มีไพ่พลังงานไพ่ในอวานนะครับเป็นพลังงานไพ่การห่างไกลคนที่ห่างไกลกันคนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือในวันที่ห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งเห็นถึงความรู้สึกของตัวของเราเขาเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาทบทวนกับเรื่องราวที่เคยมีปัญหากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเคยใช้อารมณ์หรือการที่เขาพูดจาไม่ดีกับคุณ อาจที่จะเป็นฝ่ายคุณที่ตัดจบกับเขาไปในวันนั้นนะในวันเนี้ยมีคนที่กำลังลังเลการตัดสินใจ หรือลังเลในตอนนี้ของเขาว่ากลับเข้ามาแล้วคุณจะให้โอกาส คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า Knight of Swords Knight of Swords คือการวิ่งตามใครสักคนหนึ่งนะ ในวันที่เราเดินตามหรือในวันเวลาที่เราทำเพื่อเขา เขากลับไม่เคยแคร์ในวันที่เราหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีคนที่ขาดกับความรู้สึกเป็นฝ่ายเขาที่ร้อนใจ เป็นฝ่ายเขาที่ร้อนรนเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาถือความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งนะเป็นพลังงานไพ่ในวันที่คุณหันหลังหรือในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เห็นกับความทรงจำเดิมๆความทรงจำเก่าๆยังเอาคุณออกจากความคิดยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ Six of Wands หวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ สิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆนะเป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆคนที่คุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาหมดแล้ว คุณเคยอ่านความคิดของเขาได้ คุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขา คุณรู้ถึงจิตใจของเขานะ คุณรู้ว่าเขาในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงหรือการที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือการที่เขารักคุณมาก ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่อยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเป็นไพ่ของการที่เขาแอบสืบแอบส่อง story แอบส่องโปรไฟล์ของคุณ หรือเขาถามคนที่รู้จักกับของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ มีพลังงานไพ่ Nine of Cups เหมือนเขาอยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัว อยากกลับมาสร้างรากฐานกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าการไปต่อการติดแงกอยู่กับความคิด เหมือนเขาอาจจะเป็นพลังงานการที่ในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่หลงไปในความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวมันเหมือนพลังงานการที่ในความรู้สึกที่เคยหลงไปในการที่ไม่ดีนะ มันเหมือนกับการที่เขาไปมีความคนอื่นหรือความเจ้าชู้ของเขาในวันนั้นทำให้เขารู้สึกในวันนี้นะ มีพลังงานไพ่การติดแงกอยากแก้ไข อยากแก้ไขกับปมปัญหาที่ในวันนั้นที่เขาทำผิดไว้กับคุณนะ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ เขาอาจจะ เหน็บหนาวอ้างว้างเดินอยู่ตามลำพังในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาวในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณ มันเหมือนก้าวในทุกๆก้าวเนี่ยมันเหมือนเขาก็คิดนะว่ากับสิ่งที่ไม่มีคุณแล้วอ่ะเขาจะก้าวไปในทิศทางไหน เขาจะเดินไปในทิศทางไหน เขาก้าวไปต่อไม่ได้ ท่านไม่มีคุณในตอนนี้ เหมือนเขาจะวนกลับ เหมือนเขารอคอยโอกาส เหมือนเขารอคอยจังหวะที่ได้พบเจอกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ใน The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือการในวันที่สิ้นสุดอยากกลับมาเริ่มต้น หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งที่มัน ที่เขาไปเรียนรู้ในการที่เราแยกกันไป หรือในวันเวลาที่เราห่างกันไปทำให้เขารู้ใจตัวเองนะว่าใครคือคนที่แคร์เขาว่าใครคือคนที่ชัดเจน ว่าใครคือคนที่มอบกับความรู้สึก ว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุด ในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าในวันนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้กำลังใจคอยเตือนเขาคอยบอกเขาคอยทำทุกๆอย่างเพื่อเขาสอง สองมือที่มาจับกันอีกนะมีพลังงานไพ่ Two of Cups อยากจับมืออยากกุมมืออยากจับมือแล้วเดินทุกก้าวไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ความฝันความหวังเขาอยากกลับมามีความฝันเขาอยากกลับมามีความหวังร่วมความฝันและร่วมอนาคตร่วมกับคุณนะมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ด้วย sense ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณนะเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความเก่งความรู้ความสามารถคนที่ขยันในเรื่องการงานคนที่ทำ เก่งในเรื่องการงานของคุณนะอาจจะเป็นการที่คุณทั้งเก่งในเรื่องนอกบ้านทั้งเรื่องในบ้านทำทุกๆอย่างคนที่โฟกัสถึงเรื่องในตัวของคุณเองในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่จะดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับมาพูดคุยกับคุณ แต่ในการที่พูดคุยกันอาจจะเป็นการที่ใช้ความรู้สึกแห่งความรักพูดคุยกันความเอาใจใส่ความดูแลของคุณความผูกพันของคุณในตอนเนี้ยเขาอยากง้อคุณนะเขาอยากง้อขอโอกาสแต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจว่าในหัวใจของคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวังให้เราเศร้าให้เราเสียใจอยู่หรือเปล่าในตอนเนี้ยมันเหมือนคุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและอนาคตด้วยตัวของคุณเองนะมีพลังงานไพ่ความมั่นคงในตัวของคุณเองคุณบอกว่าในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่กำลังนิ่งเป็นฝ่ายเราที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะมันเหมือนกับการที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกที่เรากลับมาแคร์กับความรักหรือเรากลับมาเห็นกับความรักที่เรามีความรักให้กับตัวเองมากกว่าเราอยากในความรักที่เรารักตัวเองเนี่ยเราอยากให้คนที่ ให้ค่ากับเราให้เห็นคุณค่ากับเราให้เขารักเราจริงในวันนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่คนคนหนึ่งอาจจะกลับมาเหมือนแคร์กับความรู้สึกของคุณในทุกๆเรื่องคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกเขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีนะมันเหมือนกับการที่เขาใช้หัวใจในการพูดคุยนะมีพลังงานไพ่การติดต่อคุณกับเขาอาจจะยังตัดกันไม่ขาดนะครับเป็นไพ่ของจัดเมนขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่ ตัดกันไปแล้วหรือการจบกันไปแล้วตัดเท่าไหร่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะมันยังเหมือนมีการที่ได้ยังได้โคจรมาเจอกันมันเหมือนบุพเพหรือบุพพรหมลิขิตคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่เคยสัญญาร่วมกันมามันเหมือนกับการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่กลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขการแก้ไขแห่งการกระทำในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังกลับมาแก้ไขแห่งผลแห่งการกระทำถ้ามีไพ่ของจัดเมนเนี่ยคุณกับเขาอาจจะไปเคยเป็นคู่กันมาจากอดีตชาติมันเหมือนกับการที่เหมือนเป็นคู่การ กระทำร่วมกันมันต้องโคจรมาเจอกันในความผิดหวังในความเสียใจคู่ที่รักกันคู่ที่ผูกพันคู่ที่ผูกมัดนะมีพลังงานไพ่คนที่ move on ไม่ได้ให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่มันเหมือนกับการที่เขาผ่านคลื่นลมและมรสุมอุปสรรคและปัญหาในตอนนี้ของเขาตามลำพังนะ มันเหมือนเขาไม่ได้พบเจอคุณอีกแล้ว มันเหมือนเขาอาจจะไม่ได้พบเจอกันในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าการพลัดพรากแห่งความรักที่เคย ผูกมัดที่เคยผูกพันซึ่งกันและกัน Judgment กับพลังงานไพ่ Devil เนี่ยคือคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงคำผูกมัดกับอดีตที่ผ่านมาของคุณ มีคนที่กลับมาคลั่งรักคุณ มีคนที่จะไม่ยอมจากคุณไปไหน หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบหึงหวงในความรัก ในความสัมพันธ์ หรือแอบหึงหวงคุณอยู่ในตอนนี้ ตอนนี้มีคนที่ขาดคุณไม่ได้นะ เขาอยากกลับมาเห็นรอยยิ้ม เขาอยากกลับมาเห็นความอบอุ่น เขาอยากกลับมาเหมือน เห็นในทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะ มีเป้าหมายเดียวกัน ไออุ่นความอบอุ่นนะ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คไพ่พลังงานไพ่ในปัจจุบันนะครับ มีไพ่ของ Six of Cups เป็นไพ่ของคนเก่าๆคนเดิมๆนะ อาจจะเป็นการที่คิดถึงวันเก่าคิดถึงคู่คนที่เคยรัก คู่คนที่เคยแคร์ คู่คนที่เคยพร้อมที่จะสร้างอนาคตไปร่วมกัน ในการสร้างอนาคตเนี่ยเป็นการที่มันมีอุปสรรคนะมันมีอุปสรรคข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรวันข้างหน้า แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาที่ผ่านมาหรือในวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้ว และการที่มีคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกอ่ะ คุณจะดูถึงคนคนเนี้ยว่าเขาอะแคร์คุณมากแค่ไหน ว่าเขาพร้อมที่จะทุ่มเทกับคุณหรือเปล่านะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน เป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดีๆ เขาอาจจะเป็นพลังงานการที่ในวันนี้เขารู้แล้วว่าคุณค่าแห่งความที่ดีของคุณเนี่ยเขาอาจแพ้ใจคุณนะ แพ้ใจคนดวงหนึ่งที่เคยทำเพื่อเขา ในวันเนี้ยคนที่ใจแข็งคนที่ปากแข็งอยากกลับมาพูดกับความรู้สึกของเขากับสิ่งที่ผ่านมา มันเหมือนกับการที่ในวันที่เขาไปมีคนอื่นเขากลับไม่เคยแคร์ในความรักในความสัมพันธ์ แต่ในวันที่กลับมาเนี่ยคุณจะถามกับความรู้สึกหรือการที่จะให้อภัยกับคนคนหนึ่งอีกได้หรือเปล่า ในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ มันเหมือนกับการที่คุณเขายังตัดกันไม่ขาด มีพลังงานไพ่ในความคิดของเขาเนี่ยอาจจะเป็นการที่เขาคิดเยอะคิดมากในตอนนี้นะ เป็นไพ่แห่งการที่ชัดเจนคำมั่นคำสัญญา มันยังอยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขา ในวันนั้นที่คนที่เคยผิดสัญญา คนที่เคยผิดสัจจะคนที่ไม่เคยสนใจคุณนะ มีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา การมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ การขอโอกาสการเริ่มต้นใหม่ เขาอยากให้คุณศรัทธาในความรักที่เขาจะมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน Two of Cups มีคนที่อยาก มาพบเจออยากมองตา อยากแลกถ้วยแห่งความรู้สึก ตอนเนี้ยเขาแคร์คุณมากนะเขาแคร์คุณเขาแคร์กับความรู้สึกของคุณเขาจะกลับมาทำให้วันเนี้ยที่เป็นระหว่างคุณกับเขาดีที่สุดขอโอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสให้กับเขาได้ปรับเปลี่ยนนะ ขอโอกาสให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองเพื่อคุณนะมันเหมือนกับการที่คำมั่นคำสัญญานะคำมั่นคำสัญญาคนเราสัญญาแล้วก็ต้องรักษาคำพูดนะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนนะความจริงและความชัดเจนถ้ากลับเข้ามาแล้วคุณอยากได้รับความชัดเจนอยากได้รับกับความจริงการที่อยากได้รับกับความจริงก็คือถามกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณและเขาใช้ความรู้สึกพูดคุยใช้ความรู้สึกที่ยังรักกันยังแคร์กันอยากไปต่อด้วยกันอีกหรือเปล่าในวันที่เป็นของคุณและเขาในวันเนี้ย มีพลังงานไพ่นะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกนะมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มันผิดไปแล้วความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้วความผิดหวังกับคนคนหนึ่งไปแล้ว มันก็คงกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้มันยังมีความหวาดระแวงในใจของคุณอยู่นะมันเหมือนกับการที่ถ้าเขากลับมาอีกอ่ะมันก็ยังมีความหวาดระแวงเราไม่อยากที่จะเสียใจเราไม่อยากที่จะผิดหวังนะในวันที่เราเข้มแข็งในวันที่เราอยู่ได้กลับอยากกลับมาในวันที่เราเสียใจในวันที่เราทุกข์ในวันที่เราเศร้าในวันที่เราเสียใจกับเขามามากพอในวันเนี้ยในวันที่เราเข้มแข็งเหมือนมีพลังงานไพ่คนที่จะกลับมายอมพ่ายแพ้กับคุณนะมันเหมือนมีพลังงานไพ่5เหรียญ5เหรียญนี่คือพลังงานไพ่ความโดดเดี่ยวความอ้างว้างหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่มีปัญหาในเรื่องการเงินหรือมีพลังงานไพ่ความเสียใจหรือเสียดายในตอนเนี้ยเขาดูแล้วว่าความโดดเดี่ยวความอ้างว้างในวันนั้นที่เขาเคยให้เราโดดเดี่ยวในวันเนี้ยมีคนที่รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นเช่นไรมีไพ่พลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟถ้ามีไพ่ของ King of Wands ขึ้นมาในพื้นดวงชะตาเนี่ยคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณรักจริงทุ่มเทให้ทุกๆอย่างแต่เวลาที่คุณเลือกที่จะตัดอ่ะมันมี Queen of Swords เนี่ยคุณเป็นคนที่ชัดเจนคุณเป็นคนที่ไม่หันหลังไปมองแล้วคุณเป็นคนที่ใจเด็ดกับตัวของคุณเองแต่ในตอนเนี้ยมันเหมือนเขาอยากกลับมาเป็น ครอบครัวคุณนะ9เหรียญเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบสืบแอบส่องอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มของคุณอยากกลับมาสร้างอนาคตอยากมีความก้าวหน้าไปด้วยกันหรือคุณเขาได้กลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ 1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีนะ The Hanged Man มันเหมือนเขาก็ยัง เอาคุณออกจากความคิดหรือเอาคุณออกจากความรู้สึกมันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนเขาก็ไปต่อ ไม่ได้ในตอนเนี้ยเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รอคอยให้คุณเปิดโอกาสรอคอยการอภัยจากคุณนะมีพลังงานไพ่3ถ้วย Third Party เป็นพลังงานไพ่ความเป็นมือที่3หรือยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่มีเป็นมือที่3ตอนเนี้ยจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังตัดสินใจหรือเป็นฝ่ายคุณที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ในการรอคอยใครสักคนหนึ่งนะเป็นพลังงานไพ่เหนื่อยกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาการหันหลังหรือตอนเนี้ยเขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์หรือไม่หวังถึงอนาคตในเรื่องเป้าหมายนะไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณคุณวางแบบแผนคุณวางเป้าหมายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆถ้าได้ทุ่มเทแล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่7ไม้เท้ามีพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงมีไพ่ของคนที่จมดิ่งอยู่ในความคิดถึงในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเขาแคร์คุณมาก อาจจะเป็นการที่เขาอยากติดต่อส่งข้อความมาหาคุณแล้วคุณไม่อ่านเขาหรือเปล่าตอนนี้มีคนที่กำลังเสียใจที่คุณไม่ให้โอกาสกับเขาหรือเปล่าก็ได้นะอันที่เป็นการที่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่เหมือนเข้มแข็งขึ้นนะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์การอ้อนวอนการขอร้องหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือการเริ่มต้นกันใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้ใหม่ถ้าถามใจตัวเองกันแล้วว่ายังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมยังอยากพร้อมไปด้วยกันอยู่ไหมนะมีพลังงานไพ่เดอะเทมเพอเรนซ์การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงความผูกพันความผูกมัด คุณกับเขายังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดที่ยังตัดกันไม่ขาดนะมันเหมือนยังมีสิ่งที่ ยัง เป็นคู่กันอยู่คนที่เป็นคู่กันคนที่แคร์กันคนที่วนกลับแล้วมาปรับเปลี่ยนหรือการที่คุณกับเขาจูนเข้าหากันเคมีที่ตรงกันความรู้สึกเดียวกันการกลับมาของคนคนหนึ่งหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ มีไพ่ของ9เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน9เหรียญเนี่ยความมั่นคงในเรื่องการเงินของคุณนะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินในสิ่งที่เราอาจจะมีเสน่ห์ในตัวของเราเองหรือความมีเสน่ห์หรือความเป็นอิสระหรือการที่เราอยากอยู่เป็นโสดก่อนก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่อยู่กับใครแล้วคุณจะคอยเกื้อกูล และไม่ใช่เราที่เป็นคนที่คอยช่วยเหลือกันในเรื่องความรักนะคู่กันแล้วมันอาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นต่างฝ่ายต่างจับมือในวันที่ เราทุกข์เราก็จะทุกข์ไปด้วยกันในวันที่เราสุขเราจะสุขไปด้วยกันในวันที่ก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆมันเป็นเหมือนอดีตแห่งความทรงจำที่ดีและว่าระหว่างคุณกับเขาที่ได้มาปรับความเข้าใจหรือได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่การที่ ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดนะถ้ามีพลังงานไพ่จัดเมนขึ้นมาเนี่ยยังไงคุณกับเขาก็ต้องมาพบเจอกันอยู่ดีมันเหมือนมีพลังงานไพ่การที่คุณกับเขาเคยอธิษฐาน กันมาเคยร่วมคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันนะมันเหมือนการที่ได้มาพบเจอกันแล้วมันเหมือนการชดใช้กับความรู้สึกหรือการชดใช้กรรมหรือการที่ มีจิตที่สัมพันธ์กันความรู้สึกเดียวกันหรือคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะมีพลังงานไพ่สามดาบความเจ็บปวดมีคนที่รู้ถึงความเจ็บปวดแล้วในตอนเนี้ยมีคนที่เจ็บมากนะเจ็บมากในวันที่ขาดคุณไปเจ็บมากในวันที่ไม่มีคุณเจ็บมากในวันที่ไม่ได้พบเจอคุณนะมีพลังงานไพ่ในหนึ่งดาบหนึ่งดาบเป็นพลังงานไพ่การแอบสืบแอบส่องการแอบมองนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ การที่มีครูบาอาจารย์หรือการที่มีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตสิ่งไม่ดีไปได้นะเป็นพลังงานไพ่การที่มีคนที่ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่ว่ากับสิ่งที่เรามอบให้ใครแล้วในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่ อยู่ได้เป็นฝ่ายเขาที่จะทุรนทุรายร้อนหล่นร้อนใจเพราะมีไพ่ของจัดเมนเขายังตัดคุณไม่ขาดโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิดความหงุดหงิดความว้าวุ่นความไม่สบายใจ มีคนที่ว้าวุ่นอยู่ในตอนนี้นะเขาขาดคุณไม่ได้เขาอยากพบเจอคุณคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้และการเริ่มต้นกันใหม่นะเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่กำลังกลับมาเริ่มต้นจักรวาลดึงดูดหรือมีพลังงานไพ่การศรัทธาในความรักการศรัทธาในคำมั่นคำสัญญาคำผูกมัดระหว่างคุณกับเขายังมีข้อตกลงที่ยังตัดกันไม่ขาด นะครับของชาวธาตุน้ำ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ